สรุปข่าวรอบสัปดาห์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายวิรชัย กายรัตน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ และหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมพญานาครินทร์ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ เพื่อรับรองนโยบายข้อสั่งการ การติดตามความก้าวหน้า ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา และวางแผนขับเคลื่อนนโยบายสำคัญเร่งด่วนในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายเสนีส้มเขียวหวาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในการประชุม และในเวลา สิบแปดนาฬิกา นางแสงเดือนสายโสภา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ เข้าร่วมพิธีเปิดงาน และร่วมกิจกรรมงานประเพณีลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณริมอ่างเก็บน้ำร่องน้ำซับ ตำบลบุ่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ วัตถุประสงค์ของการจัดงาน เพื่อส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม และร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม ของประเพณีลอยกระทง ให้คงอยู่สืบไป รวมทั้งรณรงค์ให้ประชาชน เห็นความสำคัญในการอนุรักษ์สืบสานประเพณี และศิลปะการแสดงของท้องถิ่น สร้างความสนุกสนาน เพลิดเพลิน ให้กับประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรม ตลอดจนส่งเสริมการท่องเที่ยวในท้องถิ่น และจังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นางแสงเดือนสายโสภา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการคัดเลือกนักเรียน เพื่อขอรับทุนการศึกษา มูลนิธิเปรมติณสูลานนท์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุม สาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ เพื่อคัดเลือกนักเรียนที่มีความเหมาะสม และมีคุณสมบัติตามที่มูลนิธิเปรมติณสูลานนท์กำหนด ระดับประถมศึกษา จำนวน หก คน และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน หนึ่ง คน เพื่อนำส่งสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอำนาจเจริญ ดำเนินการต่อไป วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ส สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ว่าที่ร้อยตรีวิชากรวงศ์จริยกร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ พร้อมด้วย นายสมศักดิ์ภูลเชื้อ นายวีรชัยกายรัตน์ นางแสงเดือนสายโสภา คณะรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ เข้าร่วมประชุม ชี้แจงแนวทางการบริหารจัดการธุรการในโรงเรียนขนาดเล็ก ในการประชุมออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Zoom Meeting รับชมณห้องประชุม สอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ในการนี้ได้รับฟังคำชี้แจง แนวทางการบริหารจัดการธุรการในโรงเรียนขนาดเล็ก เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การบริหารงานบุคคล และประสิทธิภาพการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก โดยมีว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานการประชุม วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ว่าที่ร้อยตรีวิชากรวงศ์จริยกร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ร่วมต้อนรับ พร้อมรับนโยบายจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายสุรศักดิ์พันเจริญบริกุล ณ ห้องประชุมธรรมาภิบาล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สาม ซึ่งมีกำหนดการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการจัดการเรียนการสอน พร้อมติดตามและให้กำลังใจนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ของสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สอง สาม และ ห้า และสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ ระหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ นำโดยว่าที่ร้อยตรีวิชากรวงศ์จริยกร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ พร้อมด้วย นายสมศักดิ์ภูลเชื้อ นายวีรชัยกายรัตน์ นางแสงเดือนสายโสภา คณะรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ จัดโครงการขับเคลื่อนนโยบายสู่ห้องเรียน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อลงพื้นที่พบเพื่อนครู มอบนโยบายการขับเคลื่อนการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ สู่ผู้ปฏิบัติรับฟังปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานในพื้นที่ ครอบคลุมพื้นที่ทั้ง เจ็ด อำเภอ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบด้วย อำเภอเมืองอำนาจเจริญโซนหนึ่ง ณ ห้องประชุมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบสี่ อำนาจเจริญ ได้แก่ กลุ่มโรงเรียนไก่คำนาจิกดอนเมย กลุ่มโรงเรียนลำเซบาย กลุ่มโรงเรียนนาผือคึมใหญ่นาแต้ กลุ่มโรงเรียนนาวังกุดปาดุก อำเภอเสนางคณิคม ณ ห้องประชุมโรงเรียนอนุบาลเสนางคณิคม ได้แก่ กลุ่มโรงเรียนเสนางบุรพา กลุ่มโรงเรียนเสนางประจิม อำเภอหัวตะพาน ณ ศาลาประชาคมอำเภอหัวตะพาน ได้แก่ กลุ่มโรงเรียนพระศรีเจริญรัตน์ กลุ่มโรงเรียนศรีบุรพาจารย์หัวตะพาน กลุ่มโรงเรียนป่าดงใหญ่ลำเซบาย อำเภอลืออำนาจ ณ หอประชุมโรงเรียนอนุบาลลืออำนาจ ได้แก่ กลุ่มโรงเรียนเสมาลือ กลุ่มโรงเรียนลือชัย อำเภอพนา ณ หอประชุมโรงเรียนอนุบาลพนา ได้แก่ กลุ่มโรงเรียนพะเหลา กลุ่มโรงเรียนเทพนิมิตร อำเภอชานุมาน ณ หอประชุมโรงเรียนอนุบาลชานุมาน ได้แก่ กลุ่มโรงเรียนดงคำเดือย กลุ่มโรงเรียนลุ่มน้ำโขง อำเภอปทุมราชวงศา ณ หอประชุมโรงเรียนอนุบาลปทุมราชวงศา ได้แก่ กลุ่มโรงเรียนปทุมราชนาวาคำโพน กลุ่มโรงเรียนนาป่าแซงหนองขานวลงาม กลุ่มโรงเรียนปทุมราชใต้ อำเภอเมืองอำนาจเจริญโซนสอง ณ หอประชุมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบสี่ ได้แก่ กลุ่มโรงเรียนบุ่งชานฟางนกทาห้วยไร่ กลุ่มโรงเรียนพระมงคลมิ่งเมือง กลุ่มโรงเรียนเหล่าพวนป่าค้าวหนองมะแซว ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สรุปข่าวรอบสัปดาห์